สวัสดีครับ ผมจักรภพ วัชรมณเฑียรครับ ผมเป็นผู้อำนวยการแขวงทางหลวงสุพรรณบุรีที่ 1เริ่มรับราชการตั้งแต่ 3 กุมภาพันธ์ 2546 นะครับ ถึงวันนี้ก็ประมาณ 22 ปีเศษ การศึกษาครับ ผมจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ วิศวกรรมศาสตร์ครับ แล้วก็รับทุนรัฐบาลเป็นทุนทั่วไปครับไปเรียนที่สหรัฐอเมริกานะครับ University of Colorado ครับ ก็มาบรรจุครั้งแรกอยู่ที่ สำรวจออกแบบ แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่เขตกรุงเทพนะครับ เป็นวิศวกรเป็นทีมงานอยู่ประมาณ 6 ปีนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นเป็นหัวหน้างาน เป็นหัวหน้าวบทล11 ตอนนั้นนะครับ แล้วก็ขยับไปเป็นผู้อำนวยการแขวงครับที่แขวงทางหลวงชลบุรีที่ 2 จากนั้นก็กลับเข้าส่วนกลางนะครับ ไปทำอยู่ที่สำนักอำนวยความปลอดภัยนะครับ เป็นรองผู้อำนวยการอยู่ 4 ปีจนกระทั่งเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มาปฏิบัติงานอยู่ที่นี่ครับที่แขวงทางหลวงสุพรรณบุรีที่ 1 ครับ หลักการใช้ชีวิตของผมนะครับก็มี 4 อย่างด้วยกันก็คือ สุขภาพนะครับ ครอบครัว การงานแล้วก็ส่วนรวมนะครับ ผมเป็นคนชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับผมเชื่อว่าคนเราสามารถพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาแม้ว่าเราอาจจะคิดว่าเราเก่งแล้วแต่วันนี้เราเก่งแค่นี้พรุ่งนี้เราอาจจะเก่งกว่านี้ก็ได้นะครับเราต้องมี growth mindset นะครับแต่ผมมีหลักอีกอันนึงก็คือเรื่องไคเซนนะครับก็คือหลักการของญี่ปุ่นที่เป็นการพัฒนาวันละนิดนะครับวันนี้ดีกว่าเมื่อวานนะครับพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้นะครับทำให้เรา เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ ผลงานในภาคภูมิใจนะครับก็น่าจะมี 2 เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกน่าจะเป็นเรื่องที่ผมได้มีโอกาสตอนที่ทำงานที่สป.เนี่ยเป็นประธานในการร่างสเปค LED นะครับไฟฟ้าแสงสว่าง LED เนี่ยก็เป็นมิติใหม่ของไฟฟ้าแสงสว่างในยุคปัจจุบันถ้าเราได้นำเอาไฟ LED มาใช้เนี่ยก็จะทำให้ช่วยลดพลังงานได้เกินกว่าครึ่งหนึ่งของพลังงานที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับตอนที่กรรมการถามผมก็ตอบกรรมการว่าทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ก็เนื่องจากว่าเรื่องนี้ตัว LED เองก็ยังมีความท้าทายในการนำมาใช้อยู่ค่อนข้างมากเลือกเพราะว่ามันยังไม่สำเร็จนะครับอยากให้เรื่องไฟฟ้า LED เนี่ยได้มีโอกาส นำมาใช้ในทางหลวงงานทางหลวงของเราเนี่ย จริงๆนะครับซึ่งจะช่วยในการประหยัดพลังงานเพิ่มคุณภาพแสงสว่างนอกจากจะเป็นการปรับปรุงเรื่องมาตรฐานเอาหลอดไฟแบบใหม่มาใช้แล้วเนี่ยลดการใช้พลังงานแล้วเนี่ยก็ยังเป็นการที่เราจะผลักดันเรื่อง เทคนิคความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาเรื่องงานไฟฟ้าแสงสว่างในงานทางเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับก็คิดว่าสิ่งที่ได้ทำไปก็มีความ ชอบแล้วก็มีความภาคภูมิใจในเรื่องนี้ค่อนข้างมากครับ อีกเรื่องหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่อง black spot หรือการแก้ปัญหาเรื่องอุบัติเหตุบนถนนนะครับ จริงๆส่วนตัวตอนที่ไปทำงานที่สป.เนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าจะมีโอกาสได้ไปทำที่สป.ด้วยซ้ำไปผมทำงานด้านสำรวจออกแบบมา เป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับก็ ปรากฏว่างานที่เราได้ทำเนี่ยก็เป็นงานที่เป็นการแก้ปัญหาเรื่องอุบัติเหตุในหลายๆครั้งผมจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง เราไปทำแล้วก็ช่วยแก้อุบัติเหตุได้จริงนะครับที่มีจุดที่เคยเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีคนเสียชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นประจำอยู่ทุกๆปีพอเราทำแล้วก็สามารถลดอุบัติเหตุตรงนั้นให้เหลือเป็นศูนย์ได้นะครับจากนั้นก็มีโอกาสได้ทำงานในด้านนี้ มาอยู่เป็นประจำนะครับจนกระทั่งมาอยู่ที่แขวงทางหลวงสุพรรณบุรีที่1ก็ยังทำงานด้านนี้อยู่นะครับแต่ทุกๆครั้งที่เราได้ทำเรื่องนี้แล้วก็ได้แก้ปัญหาได้ช่วย save ชีวิตคนนะครับ save ความสูญเสียที่เกิดขึ้นก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เราได้ทำประโยชน์เหมือนได้ทำบุญไปด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานที่ทำร่วมกันเนี่ยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีก็คิดว่าเป็นงานที่เรา รักที่จะทำแล้วก็ยังทำอยู่อย่างต่อเนื่องครับ ครับก็ ผม ทำงานในกรมทางหลวงมา 22 ปีนะครับ เราเห็นกรมทางหลวงมาตลอดเวลาก็ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวกรมทางมาตลอดก็อยากเห็นกรมทางที่ดีขึ้นที่เก่งขึ้นนะครับสมัยใหม่มันมี ความเปลี่ยนแปลงเข้ามาอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นเรื่อง IT นะครับเป็นเรื่อง AI นะครับ เรื่อง Green เรื่องความทันสมัยต่างๆนะครับก็อยากจะ เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยขับเคลื่อนผลักดันงานของกรมทางก้าวจากยุคเดิมเนี่ยซึ่งเราก็เก่งอยู่แล้วนะครับไปสู่ยุคใหม่ที่ทันสมัยขึ้นที่ฉลาดขึ้นที่เก่งขึ้นนะครับแล้วก็อยากจะชวนเพื่อนๆมาร่วมกันทำให้กรมทางหลวงของเราน่าอยู่เป็นสถานที่ทำงานที่ทุกคนมีความสุขทำงานอยู่ด้วยกันครับขอบคุณครับ